ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันนะครับ เอาแบบอึกถึกทนนะครับ รถในตำนานนะครับ ต้องเป็นเจ้า Toyota Altis 1.8 คันนี้เลยนะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาวสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับ ปี 2020 นะครับ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ มีไฟ Daytime Light Running ส่องสว่างตอนกลางวันก็มีมาให้แล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหารถดีๆ ไว้ใช้สักคันแบบอึดถึกทนนะครับ ติดตามคลิปนี้ไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ เจอกับโชกุนเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาเสรีไทย 95 อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่โชกุน มีรถดีๆ มาแนะนำอีก 1 คันนะครับ ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานในเมืองก็ได้ หรือว่าจะออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ พี่โชกุนแนะนำเป็น Toyota Altis 1.8 G คันนี้เลยนะครับ เครื่องรถคันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับ เป็นรถในตำนานที่อึดถึกทนมาก ๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าสมรรถนะที่ได้ไปนะครับ เครื่อง 1.8 คันนี้นะครับ ใช้งานแบบเหลือๆกันเลยทีเดียวนะครับ เริ่มแรกเลย เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของกระจังหน้าเห็นไหมครับ เพื่อนๆ กระจังหน้าตัวนี้เป็นแบบ สีเงานะครับ เป็นสีดำเงาทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ผมจะพามาดูในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าคันนี้ได้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ หรือเขาเรียกกันที่ว่าไฟ daytime นะครับ ในส่วนของโลโก้หน้าเป็นโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ โลโก้ไม่มีการถอดใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไล่มาจาก ฝั่งกระโปรงรถด้านขวาของรถนะครับ เห็นไหมครับว่าริ้วเส้นสายของกระโปรงรถยังชัดเจนอยู่นะครับ สันคมยังอยู่รถไม่มีทำสีไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีกรอไม้ไม่มีกลับสีใดๆทั้งสิ้น ไม่มีชนไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูมุมแสงอาจจะยังไม่ได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมไล่มาทางขวามือตรงนี้ เห็นไหมครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้สันเหลี่ยมโค้งมนยังอยู่ชัดเจน ถ้าหากว่าเรามองในลักษณะสะท้อนแสงแบบนี้ถ้ารถมีรอยบุบรอยยุบมันต้องเห็นแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่า รถคันนี้ไม่ได้มีการถอดกระโปรงหน้าไปทำสีนะครับ ในส่วนของด้านไกลๆเห็นไหมครับล้อคันนี้ได้เป็นล้อปัดเงาแบบ two-tone มาแล้วจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 17 เดิมๆมาจากโรงงาน เป็นยางปีใหม่ๆนะครับ ยางปี 2024 เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไล่ดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างสิ่งที่เห็นอันดับแรกเลยก็คือตัวนี้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยว มาให้ด้วยนะครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมให้มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู เส้นขอบตัวนี้ตัดด้วยโครเมียมสีเงินนะครับทำให้รถดูพรีเมียมมากขึ้นเห็นไหมครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของขอบประตูฝั่งนี้นะครับ ขอบประตูฝั่งนี้นะครับโอเค เปิดมาด้วยแผงประตูด้านข้างนะครับ แผงประตูด้านข้างเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้บุหนัง สีดำนะครับ อันนี้เป็นสีดำ piano black นะครับ เดิมๆจากโรงงานเดินด้ายสีขาวทำให้รถดูพรีเมียม luxury มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้เห็นไหมครับว่าตรงแผงประตูด้านนี้ แผงประตูด้านนี้ไม่มีการถอดเลยนะครับใดๆทั้งสิ้นแปลว่ารถคันนี้เดิมๆนะครับ ไม่มีการชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของ ขอบประตูด้านนี้นะครับ ขอบประตูด้านนี้เห็นไหมครับว่ากระดูกงู เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ เดิมๆแบบนี้นะครับ หมายความว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการชนหรือว่าพลิกคว่ำใดๆมานะครับคันนี้ โอเค ตัวนี้นะครับ มาดูสันเหลี่ยมตรงนี้ยังอยู่ครบนะครับ เส้นริ้วรอยยังเดิมๆแบบนี้นะครับ แผ่นเพจของรถยังอยู่ในสภาพดีนะครับ สภาพนี้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ เป็นน็อตนะครับน็อตตรงนี้เสากลางไม่ได้ถูกถอดออกใดๆเลยนะครับ เป็นน็อต แบบเดิมๆเลยนะครับ ที่มาจากโรงงานนะครับ โอเค เดี๋ยวในส่วนของในตัวรถนะครับ ผมจะมาอธิบายอีกทีนึงเดี๋ยวตอนนี้ผมขอ ไล่ในส่วนของแผงประตูด้านข้างไปก่อนนะครับ ว่ารถของเรามีพลิกคว่ำมีชนหนักหรือเปล่านะครับ สังเกตเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าในส่วนของ กระจกหน้าของรถเห็นไหมครับว่ามันเป็นโตโยต้าเดิมๆนะครับ ถ้ารถมีการชนหนักมามีการเปลี่ยนกระจกมาตัวนี้มันจะไม่ใช่กระจกของโตโยต้าละไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นกันไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้ เห็นไหมครับโอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของแผงประตูหลัง แผงประตูหลัง เดี๋ยวผมจะเปิดปิดประตูให้ฟังนะครับรถที่ไม่มีการชนหนักมาหรือไม่มีการทำประตูมานะครับ เวลาปิดมันจะเป็นเสียงแบบนี้ เห็นไหมครับ ว่า เสียงมันจะนุ่มหนึบนะครับ หมายความว่ารถคันนี้ไม่มีการทำ ประตูหลังใดๆเลยเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูอีกที โอเคนะโอเคครับ ไล่มาดูในส่วนของ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ไล่มาดูจากขอบประตูริ้วด้านนี้เลยนะครับ ด้านนี้เห็นไหมครับว่าขอบสันโค้งยังอยู่ครบนะครับ เอาเล็บจิกให้ดูนิดนึง เห็นไหมครับว่ามันเป็นรอยยุบหมายความว่าประตูคันนี้ไม่ได้ถูกถอดทำสีมานะครับ ไร้กังวลหายห่วง มาดูที่เสากลางด้านในนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะขยับไปนิดนึงโอเค อาจจะมืดไปสักนิดนึงตรงนี้น็อตไม่ได้มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค ไล่มาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ ขอบประตูด้านหลังนะครับ ขอบประตูด้านหลังตรงนี้เห็นไหมครับว่าในส่วนของเม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ ได้มาจากโรงงานแบบไหนเป็นแบบนั้นเลยนะครับ โอเค หมายความว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการถูกชนหนักจากฝั่งนี้นะครับไม่ได้มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังตรงนี้เป็นเบาะหนังสีดำเรียบๆตึงๆแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ มีที่วางแก้วมาให้แล้วเห็นไหมครับว่า มันก็สะดวกสบายนะครับสำหรับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับได้แบบกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเห็นไหมครับว่ามีแอร์หลังให้แล้ว นะครับ โอเคเดี๋ยวคร่าวๆนะครับด้านในตัวรถเดี๋ยวผม รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านท้ายนะครับโอเค ผมพามาดูไกลๆก่อนนะครับในส่วนด้านหลังนะครับได้เป็นไฟ LED มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวนี้เป็นไฟทับทิมนะครับสองฝั่งเดิมๆเห็นไหมครับว่าถ้าดูไกลๆนะครับ ด้านหลังให้เซ็นเซอร์ ความปลอดภัยมาถึง2จุดเลยนะครับเห็นไหมครับว่า รถคันนี้ค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆและเรื่องความปลอดภัยหายห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของไฟเห็นไหมครับไฟเดิมๆไม่มีแตะไม่มีทำไม่มีรอยนะครับผมไล่จากตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัว โลโก้โตโยต้าชัดๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับรถไม่ได้มีการทำเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดูไฟว่า ไฟทำไม่ทำนะครับ เห็นไหมครับไล่ที่ตัวนี้เลยนะครับไฟ ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับไฟ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับโอเค ผมลืมบอกเพื่อนๆไปตรงนี้มีไฟเบรก ดวงที่3อยู่ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับ ทำให้รถที่ตามมาคันหลังนะครับมองเห็นได้ชัดในเวลากลางคืนนะครับเวลาเราเบรกนะครับโอเค ตัวนี้ เป็นกระจกไล่ฝ้าของโตโยต้าหมายความว่ารถคันนี้ไม่ได้ถูกชนจากด้านหลังกระจกหลังไม่แตกนะครับเพราะยังเป็นโลโก้ขออภัยครับยังเป็นโลโก้ของโตโยต้าเดิมๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของคานตัวนี้นะครับคานตัวนี้ไล่จากตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับคานตัวนี้เดิมๆไม่มีการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูร่องรอยในการจิกตรงนี้ตอนนี้เห็นไหมครับยังเป็นรอยเล็บอยู่นะครับถ้าหากว่ารถทำฝาท้ายมาจะไม่มีรอยแบบนี้นะครับวิธีไฟท้ายผมจะสอนวิธีการดูไฟท้ายไฟท้ายตัวนี้ครับ ถ้าเดิมๆมาจากโรงงานมันจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับคือโคอิโตะถ้าหากว่ารถมีการเปลี่ยนไฟท้ายมาจะไม่ได้เป็นยี่ห้อนี้นะครับคือตัวนี้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะพามาไล่ดูตัวนี้นะครับตัวนี้เห็นไหมครับว่า โอเค เส้นโค้งมนตัวนี้ยังคงอยู่นะครับครบนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับเส้นกลม ตรงนี้จุดนี้นะครับยังอยู่เดิมๆเลยนะครับตัวนี้ผ้าสักหลาดเดิมๆตัวนี้ไม่ได้มีการถอดออกใดๆทั้งสิ้นนะครับผ้าสักหลาดใหม่ๆเดิมๆจากโรงงานหมายความว่ารถคันนี้ไม่ได้ถูกทำสีมาใดทั้งสิ้นนะครับเพราะรถของเราไม่มีการชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำจมน้ำใดทั้งสิ้นซื้อรถกับเพชรยนต์ไปเรารับประกันถึง30วันนะครับและมีประกันรถสไลด์ให้1 ปีนะครับในกรณีที่ลูกค้าไปเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีปัญหารถเสียนะครับเรามีรถสไลด์ให้รับทั่วประเทศเลยนะครับไม่ต้องกังวลตรงนี้เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำในส่วนของ ด้านล่างตรงนี้มีวิธีดูนะครับ เห็นไหมครับว่าช่องเก็บยางอะไหล่ตรงนี้ผมจะสอนให้ดูนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับว่ายังมีลายทางมะพร้าวสีเปลือกไข่อยู่ตรงนี้มันเป็นวิธีการเช็ครถเบื้องต้นนะครับ ว่ารถมีการชนหนักจากด้านหลังมาหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่ผมชี้ให้เห็นนะครับว่ารอยทางมะพร้าวสีเปลือกไข่แบบนี้ครับถ้ารถมีการทำสีมา มันจะต้องเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเพราะหมายความว่าเวลารถทำสีเขาจะพ่นเป็นสีเดียวเขาไม่สามารถมาทำแบบนี้แยกออกมาต่างหากได้ ตรงนี้มันเดิมๆจากโรงงานที่เขาทำมาแบบนี้นะครับ เรา สามารถสังเกตแบบนี้ได้เลยเป็นเบื้องต้นนะครับ ที่การันตีได้ว่ารถอ่ะมันไม่ชนหนักแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนคานฝั่งนี้สังเกตนะครับว่า ตรงนี้ รูตัวนี้มันไม่บี้ไม่บุบมันไม่ได้ถูกตีออกมานะครับ หมายความว่าตัวนี้มันเดิมๆจากโรงงานโอเคนะครับสเต็ปฝั่งนี้ โอเครอดนะครับ ฝั่งนี้รถไม่ได้ชนหนักนะครับ มาดูฝั่งนี้กันยี่ห้อ โคอิโตะตรงนี้ ยังอยู่เดิมๆนะครับ ไม่ได้ถูกชน ไฟท้ายคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะให้ฟังฝากระโปรงท้ายนะครับ เป็นเสียงแบบนี้เลย เห็นไหมครับว่าเสียงมันนุ่มหนึบมากเลยทีเดียวนะครับโอเค ผมพามาดูไกลๆนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ในส่วนของแผงประตูขวาด้านหลังนะครับ ตัวนี้มือจับโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมตัวนี้ให้ดู ตัวนี้เป็นกระจกจากโตโยต้านะครับทั้งสองฝั่งกระจกตัวนี้ไม่มีแตกแน่นอนนะครับโอเค ดูนะ โอเคนะครับ ผมพามาดูในส่วนของแผงประตูด้านขวานะครับ แผงประตูด้านขวาเป็นแบบนี้ใหม่ๆนะครับ สีดำ สลับกับหนังสีดำเดินเส้นได้ด้วยสีขาวทำให้รถดูพรีเมียม luxury นะครับ อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยเขาเรียกว่าล็อกเด็ก คือเราสามารถล็อกตรงนี้ได้ คือเด็กเวลาอยู่ด้านหลัง เขาจะไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้เลย อันนี้ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในกรณีที่พ่อแม่ขับรถไปส่งลูกคนเดียวแล้วทิ้งลูกไว้ในรถแบบนี้ครับ เด็กไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้เองนะครับ ตัวนี้มันเป็นระบบล็อกนะครับ เราปรับจากตรงนี้ แต่เราสามารถเปิดได้จากด้านนอก แต่คนด้านในไม่สามารถเปิดออกมาได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นความปลอดภัย ถ้าใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะครับ ระบบโตโยต้าตัวนี้เขาจะมีมาให้ ทุกคันอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้โอเค เดี๋ยวผมพามาไล่มาดูตัวนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ในส่วนของขอบประตูด้านขวาขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าเม็ดอาร์คยังอยู่ครบๆเดิมๆตัวนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของ คีบ robot เห็นไหมคีบ robot ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับครบๆนะครับ ถ้ารถมีการถูกชนหนักจากฝั่งนี้ยังไงอ่ะเม็ดมันไม่ครบแน่นอนครับ มันจะไม่เรียงเส้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือรถเดิมๆไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าเพชรยนต์นะครับ ผมยังจะการันตีนะว่าถ้าหากว่ารถไม่ดีเราไม่ซื้อนะรถไม่ดีเราก็ไม่ขาย เพราะเราไม่อยากมีปัญหาครับของเราอ่ะเป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่สุดในย่านเสรีไทยนะครับ ของเราก็มีสุวินทวงศ์ด้วยนะครับ เสรีไทยเนี่ยเรามีอยู่2ฝั่งเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่เสรีไทย 95 นะครับ รถคันนี้ใครสนใจทักพี่โชกุนเข้ามาได้ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของประตูขวาด้านหน้านะครับ ประตูขวาด้านหน้านะครับ ไล่จากฝั่งขวามือมาทางนี้เลยนะครับ ฝั่งขวามือตรงนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูว่า อันนี้ ควบคุมทุกสิ่งอย่างเป็นระบบไฟฟ้าตรงนี้หมดเลยนะครับ เปิดปิดกระจกด้านคนขับตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้นะครับ นิดนึง ขออภัยนะครับ ตรงนี้แผงประตูขวานะครับ เห็นไหมครับว่าเม็ดอาร์คคลิปคลิปแบบนี้เลยคลิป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 แบบนี้เลยโอเคนะครับไล่มาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ผมพามาดูในส่วนของขออนุญาตนะครับ ขอเก็บงานนิดนึง โอเค โอเค มาดูในห้องโดยสารรถเลยนะครับโอเค ในห้องโดยสารรถนะครับคันนี้ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ชัดด้วยโตโยต้านะครับโลโก้ตัวนี้ชัดๆเลยเห็นไหมครับ พร้อมด้วยคันนี้ พวงมาลัย multifunction มาแล้วนะครับครบๆเลยนะครับโอเคปุ่มปรับเสียงนะครับหน้าจอ เป็นแบบหน้าจอ touch screen แล้วนะครับระบบแอร์เป็นระบบออโต้เห็นไหมครับระบบออโต้เกียร์ออโต้มีมาให้แล้วคันนี้ปลอดภัยเบรกมือไฟฟ้าก็มีมาให้แล้วนะครับมีเบรกโฮด้วย นะครับโอเค ระบบความปลอดภัยคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับสังเกตนะครับคอนโซลหน้าเขาแบ่งเป็น2ส่วนเขาจะเดินเส้นด้วยสีบรอนซ์หรือจะเรียกว่าเป็นสีเงินก็ได้นะครับตัวนี้ เป็นหนังนะเห็นไหมครับ มัน ดูพรีเมียมนะครับดูพรีเมียม luxury มากๆนะเห็นไหมครับ ไม่ต้องห่วงนะเรื่องเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 1,800 นะครับมันเป็นเครื่องในตำนานอยู่แล้วหรือ มันเป็นเครื่องที่ถูกพัฒนาจาก โตโยต้า 3 ห่วงเดิมนะครับสำหรับ Toyota Altis ตัวนี้รถ โตโยต้าก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าอะไรหาง่ายซ่อมง่ายนะครับ ตัวนี้รถเราเดิมๆนะครับตัวนี้รถมีประกันศูนย์เข้าศูนย์อยู่ตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแผงด้านบนกัน แผงด้านบนตรงนี้มีกระจกมองหลังนะครับแล้วก็ฝั่งนี้มีม่านบังแดด ม่านบังแดดครบ ทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหมครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูมีกระจก แต่งหน้าให้พร้อมแล้วนะครับ ในส่วนของ แอร์ตรงนี้เห็นไหมครับแอร์ตัวนี้ ปรับแบบออโต้หมดทุกสิ่งอย่างเป็นแอร์ออโต้นะโอเคครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันนะครับโอเคสักครู่นะครับ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับไม่ต้องห่วงขุมพลังเหลือๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูคานด้านหน้าเห็นไหมครับน็อตไม่ถูกแกะไม่ถูกถอดนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆไร้ริ้วรอยนะครับแผ่นเพจทุกสิ่งอย่างยังอยู่ครบ ทุกอย่างนะครับถ้ารถมีการทำฝากระโปรงหน้ามาตรงนี้จะไม่เป็นแบบนี้จะไม่เรียบเนียนกริบๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับว่า ทุกอย่างยังอยู่คงเดิมนะครับ เดี๋ยวผมไล่มาจากฝั่งนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แผ่นเพจตรงนี้ยังอยู่นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ โอเค แบตตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ถ้าเกิด CC ไม่ถึงนะครับ รถของเราเพชรยนต์นะครับ รับประกัน 3 เดือนนะครับ แบตเตอรี่นะครับ โอเค สำหรับใครที่สนใจ Toyota Altis 1.8 สีขาวคันนี้นะครับ ทักพี่โชกุนเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่โชกุนดูให้เบื้องต้นก่อนนะครับ คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวน้องนะครับ อยู่ที่ 589,000 บาทนะครับ ได้รถปี 2021 เลยนะครับ ผ่อนไม่แพงนะ ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 7,000 กว่าบาทต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ ได้รถดีๆ แบบนี้ไว้ไปใช้งานแบบยาวๆ ออกรถกับเพชรยนต์ไปนะครับ ไม่ต้องซ่อมใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ ของเรามีรับประกันออกจากศูนย์เรา 30 วันนะครับ แบตเตอรี่เรารับประกันให้ 3 เดือนนะครับ มีรถสไลด์รับประกันให้ 1 ปีในกรณีที่รถเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ เราส่งรถไปรับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราก็ไปรับ เพื่อนๆได้นะครับนะฮะในกรณีที่ลูกค้าสนใจคันนี้ไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ต่างจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าหากไม่สะดวกดูรถ ผมสามารถส่งรูปให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ อยากได้มุมไหนเหลี่ยมไหน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลยนะครับ ขอแค่ลูกค้าทักพี่โชกุนเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของลูกค้ากังวลไหมถ้าหากว่าเรื่องผ่านแล้วได้รับรถแล้วไม่สะดวกมารับรถไม่ต้องห่วง ผมมีรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าแต่งตัวหล่อๆเตรียมรอรับรถกับผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้ขอแค่ทักเข้ามาสนใจคันไหนบอกผมนะครับ จำไว้เลยนะครับว่ารถเพชรยนต์รถไม่ดีเราไม่ขายเราขายแต่รถที่ดีนะครับ เรารับประกันรถให้ 30 วันหลังจากออกจาก เพชรยนต์ไปแล้วนะครับ ของผมตอนนี้ยังย้ำเหมือนเดิมอยู่ที่เสรีไทย 95 นะครับ ใครที่สนใจติดต่อพี่โชกุนเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0959022687 นะครับ ใครที่อยาก ได้รถไว้ใช้งานดีๆ สักคันหนึ่งทักเข้ามาหาพี่โชกุนนะครับสำหรับคลิปนี้พี่โชกุนไปแล้วครับ
Within me day by day. Your love is here to stay.